สวัสดีครับผม BGM Bas เกมมาเบอร์วันนี้มาเจอกันนะฮะกับเกมSurgeon Simulator นะครับผมก็มารับบทเป็นคุณหมอผ่าตัดนะฮะ เจ้าระเบียบด้วยนะครับบนโต๊ะต้องห้ามมี สิ่งของที่ไม่จำเป็นอยู่นะฮะต้องเรียกเลขาส่วนตัวกัน มุ้ย มุ้ย มุ้ยมุ้ยมันคือยาอะไรครับเทได้ไหมว้าว เวลาแจกยาคนไข้นะต้องแจกอย่างงี้ฮะ เอาไปหยิบกันเองไปจับคีย์บอร์ดได้ด้วยเจ็ดรุ่น แป๊บนึงคีย์บอร์ดอะ ไปคีย์บอร์ดเฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ยาไปอุ้ยมีเมาส์ด้วยเจ็ดรุ่นเดี๋ยวแป๊บนึงเมาส์รุ่นอะไรวะเนี่ย เมาส์ จับเมาส์ก่อนเว้ย คลิกเมาส์คลิกเมาส์ก่อน แล้วทำไมต้องเหลือนิ้วกลางเดียวด้วยวะ คลิกเมาส์คลิกเมาส์โอเค ดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ <laughs> สวัสดีบ๊อบ เป็นไงบ้างเพื่อนสบายดีไหม ได้ข่าวว่าเมียทิ้งนี่ใช่ไหมบ๊อบได้ข่าวว่าเมียทิ้งนี่ทำไมไม่พูดกับผมมาบ๊อบ I love you บ๊อบ I love you บ๊อบ I love you I love you ผมจะต้องเอาซี่โครงตรงนี้ออกนะครับผมซึ่งหมอบาสนี้เราก็มีเทคนิคนะง่ายๆของการเอาซี่โครงนี้ รอกออกไปง่ายๆคือการใช้ ตะไบกลมนะครับ เอาติดติดติดอุ้ยบ๊อบบ๊อบขอโทษ เกือบตาย เอาหลุดมือชิบหายแล้วบ๊อบเดี๋ยวก่อนเอาโอเคบ๊อบเลือดออกแป๊บนึงบ๊อบเลือดออก ต้องใช้ เข็มฉีดยาสีนี้อ้าวเมา ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในเทคหรืออะไรสักอย่างนึงฮะแสงสีเสียงมาครบนะครับผม What แล้วทำไมเมื่อไหร่มันจะหายวะเฮ้ยยามออกฤทธิ์นานเหลือเกินกินเครื่องในตัวเองนี่อายุยืนพูดจริงๆบ๊อบถูหน้าด้วยถูหน้าด้วยสิวจะได้ไม่ขึ้น ถูไปบ๊อบอันนั้นแหละบ๊อบได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังหมูกำลังเคี้ยวข้าว <laughs> หมอบาส ได้แจ้งไปทางญาติของบ๊อบแล้วตอนนี้ญาติของบ๊อบกำลัง เอาปืนมายิงหมอบาสครับ <laughs> เอาไหม คันหูไหม คันหูไม่รู้เป็นเอาไอ้บ๊อบมึงขโมยนาฬิกากู โอ้นิ้วก้อยกดตัวเอนะฮะ <laughs> บ๊อบดูอะไรดิ แอนแอนแอนคือนิ้วกลางมันคือนิ้วกากา จริงๆนะผมพูดจริงๆนะถ้าผมเป็นหมอนะคนไข้ทุกรายของผมอะตายหาหมด <laughs> โอ้ทำไมหยิบไม่ได้อะ เอาบ๊อบ หมอคิดใหม่ทำใหม่นะบ๊อบนะ หมอว่า เอาหัวใจไป2ดวงเลยนะ มีด้านซ้ายทั้งด้านขวาเลยบ๊อบ อ่ะ เรียบร้อย ไอ้มุ้ย เปิดประตูได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมอเมาจะไปดิสโก้ต่อเร็ว ดูนี่ บ๊อบดูนี่ นี่เป็นพลังของหมอ เพิ่งคิดมาเมื่อกี้นี้ รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหลดิสโก้ดึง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  อย่างเช่นเคยนะครับ บ๊อบก็ได้ จากเราไปแล้ว เฮ้ย โอ้มือติดเอามือติดเอา เดี๋ยวเอา what the fuck เดี๋ยวยังไม่ทันทำเอาซี่โครงนี่เลย เดี๋ยวมือติดซี่โครงแป๊บนึงโอเคเมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรดิ้นออกจากท้องบ๊อบนะฮะมันคือตับหรือไตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะออกมาแล้ว อ้าวมุ้ยเอาปอดไปทำผัดเผ็ดแดกแล้ว อันนี้ต้องใช้กรรไกรครับกูเกลียดมากเลยครับ ผมจะหยิบ พวกไอ้นี่ดีๆนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แหมเข็มฉีดยาใจร้อนเหลือเกินนะผมจะหยิบเข็มฉีดยาดีๆนะเอาเข็มฉีดยาทำ What the มึงเอาเข็มฉีดยาสีน้ำเงินมาทำหอกหอยอะไรวะเอามากูก็ไม่ได้ใช้มึงเอาออกไปเถอะ อยากจะถามว่าขวดน้ำนี้มันอะไรวะมึงจะโฆษณาใช่ไหมเนี่ย Orange Burn นะฮะตีซี่โครงแตกเปล่า เอาอีมุ้ยเอาขวดไปทำบัตรเผ็ดขวดจะหยิบเข็มฉีดยาแบบระมัดระวังนะเพื่อไม่ให้โดนนิ้วตัวเองไอ้เดี๋ยวผมจะหยิบเข็มสีน้ำเงินนะออกไปจากชีวิตก่อนเลยครับมึงออกไปมึงออกไปโอเคแล้วเข็มสีเขียวนี้ฮะจะเป็นเข็มมึงอยู่เฉยๆดิครับ What เข็มสีเขียวเดี๋ยว calm down man อย่าเต้นอย่าเพิ่งเต้นใจเย็นใจเย็นใจเย็นต้องวิธีการฉีดยาที่ถูกต้องนะฮะต้องจับเข็มฉีดยาอย่างนี้นะครับผมจับอย่างนี้นะฮะแล้วก็แทงลงไปบนหน้าผากของบ๊อบนะฮะ แก้วกาแฟออกไปแม่งเอ้ยพยาบาลบ้านไหนว่าเวลาผ่าตัดเอาแก้วกาแฟมานั่งชิวมึงบ้าปะเนี่ยกระเพาะออกมา จับ กูได้แล้ว ได้กระเพาะแล้ว หลุดออกมาจากเบ้าแล้วกูไม่ไปจับซี่โครงมันทำไมวะออกมากระเพาะทำไมมึงจะออกมันดื้อด้านอะไรขนาดนี้วะฮะเป็นเด็กที่กูจับตีก้นแล้วเนี่ยออกมา ออกมา ออกมา จะดึงยากอะไรวัด ได้แล้ว ได้แล้ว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  อีมุ้ยเอาเครื่องในนี่ไปทำผัดเผ็ดตอนที่หมอผ่าตัดเสร็จด้วยนะโอ้เป็นคำคล้องจองอ่ะผัดเผ็ดผ่าตัดเสร็จผัดเผ็ดผ่าตัดเสร็จผัดเผ็ด ผัดเผ็ดผัดวุดออกมาครับนะอยู่ข้างในนะมึงมุดหนีนี่เหรอครับ ก็พอครับออกมา มึงคีบเป็นไหมหมอเอาคีบดิจับจีบดิจีบเองเตรงเตรงเตรงเต็งเตรงเต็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 ง ให้ความรู้สึกว่าตอนนี้ผมเกลียดกระเพาะมากที่ผมฆ่าคนไข้ไปก็เพราะว่ากระเพาะหยิบยากครับ <laughs> อะไรก็ว่ากันไปได้ละน่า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 ได้ละ หยิบ หยิบ ว้าว มือมึงจะบังกูทำไมแล้วกูจะเอียงคอตามมึงทำไมเนี่ย แต่ตอนนี้ผมต้องตัดตรงไหนวะเอาโทษกรรไกรหลุดมือแล้วกูจะเอาอะไรตัดวะเนี่ย วางดีๆก่อนฮะตอนนี้วางโอ้นี่ไงกรรไกรก็มี เอากรรไกรไม่ได้เอาที่วาง กรรไกรมีเยอะแม่งแสดงว่าแม่งรู้แน่เลยว่าเราต้องทำกรรไกรตกใส่ท้อง <laughs> โอเค ว้าวว้าวว้าวได้แล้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 วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามเลิกก่อนเดี๋ยวบ๊อบตายหัวใจหัวใจจงออกมาหัวใจ ว้าว บ๊อบดูดิหัวใจมึงเน่าแล้วเนี่ยอีมุ้ยเอาหัวใจไปทำผัดเผ็ดเน่าๆเงี้ยแหละชอบอันนี้บ๊อบอยากจะบอกให้หัวใจเนี่ยเป็นของนายแล้วมันคือหัวใจของเราเองอะบ๊อบ เราชอบบ๊อบนะแล้วเป็นเกย์แบบเราเป็นเกย์เฮ้ยเราเป็นเกย์แบบเราเป็นเกย์เฮ้ยเราเป็นเกย์เราเป็นเกย์เขาบอกว่าหัวใจมี4ห้องนะครับกูยังไม่เห็นประตูสักประตูเลยโอเคลงไปหัวใจเปลี่ยน ได้ดีก็ยังดีฮะดีกว่าปล่อยให้บ๊อบตายเพราะบ๊อบมันตายหลายรอบมากใช้เวลา11นาทีกับ31วินาทีนะครับในการช่วยชีวิตบ๊อบ เปลี่ยนหัวใจเน่าๆของบ๊อบนะแล้วหัวใจเน่าๆของบ๊อบตอนนี้ผมได้กินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ที่แฟนเพจด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับ BGM Basgamer โอเคนะบ๊ายบาย